เห็นไหม
มันต้องมีขาตั้งกล้อง
อันนั้นเอ๋ของ อันนั้นตั้ง ได้ไหม ไอ้ที่เขาตั้ง
เออเอามาดู มันจะได้ตรงนะ ตรงนี้มันเห็นไหมนะ
ขายปวดไหม อืม
เห็นไหม
อืม
ระวังโดนโดนโทรศัพท์แตกไม่คุ้มนะ โดนโทรศัพท์แตกเลย โอเค โอเคเรียบร้อย มีลิขสิทธิ์ เติมมาไกลๆ อืม เห็นไหมล่ะพอบอกเลยมันมีกฎหลายอย่าง
โพสต์แล้ว
ขนาดเอ็มขนาดรูปเสียงไปนิดเดียวเด้
นะยูทูบนะพอมันเช็คปุ๊บมันต้องดึงอัดเลิกเลิกอัดทันที
บอกเดี๋ยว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 มา แกเพลงแค่เปิดได้ไกลแค่เสียงฟิวใส่นะ
เอาแค่ผิวไฟนิดนึงก็ไม่ได้
เรียบร้อย
ลิขสิทธิ์ คนจะคิดบ่
เรียบร้อยเลยดิ โอ้ยกลัวแต่แต่แต่ว่าอะไรที่เป็นลิขสิทธิ์เราบีแล้วมัน ห้ามพูด
นะ แต่นั่น
ห้ามพูดไปถึงแอปอื่นอย่างงี้ตอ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 อย่างงี้พูดเต็มไม่ได้นะ แอปฟ้าแอปแดงอะไรนั่นน่ะ พูดไปทั้งนั้น เองไปพูด ในแอปนึงก็พูดถึงไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้
แล้วก็มีกฎเท่านั้น
ยอดวิวได้เป็นหมื่นแต่ตกเลยทีนี้แล้วก็เป็นไง
ตกเลย
กลับมาลอยอยู่สองร้อยห้าร้อยเหมือนเดิม เดี๋ยวมันทำไปเดี๋ยวเดี๋ยวมีดันดันที่เก่า ทำไมจริงช่องเข้ากระดันเดี๋ยวไอ้ดัน ของเก่าไอ้มุกอย่างนี้ บางทีกลับมาให้มันกลับไปทำงานอีกไหมเหรอ
โอ้ยมันกลับมาอยู่ มันมันไม่อยู่ ไหน
อืม
งานมันก็เป็นปังคือเก่านั่นแล้ว เองก็ได้กิน
อืม
เองไม่มีก็ดันได้กิน ถ้า จะให้อยู่ต่างเงินเหรียญ หาเงินกินไม่เยอะเลยไปจ้างใครมันอยู่
ต้องจ้างอยู่เว้ยทำนี่จะกินอะไรชีวิต ก็กินข้าวกินน้ำโอเคนี่เหรอจะกินอะไรถ้าทำงาน
เดี๋ยว มีเงินซื้อของกินเหรอ มีเงินเที่ยวเหรอ
โอ้ยวันละ เน็ตรายเดือนเอ้า แค่นั้นแล้วแล้วก็วันละวันละโอ้ยวันละห้าสิบไปอยู่ได้เหรอวะเว้ย
เดี๋ยวเงินในรหัสทิพย์ของเงินนั่นที่ยังไม่มีเงินเลย มีรายได้ก็หมดถึงแล้ว นอกจากนั้นเนี่ย
โอ้ยทำงานหาทำงานรับจ้างอีกนี่ก็ได้ดอก
รู้จัก รู้จักค้าค้าขายมันอยู่ใด วิ่งค้าขายของของมาขาย
นี่ล่ะรถปิกอัพก็มี
วิ่งรับของมาขายก็อยู่ใด
อัพก็มี
ต้องกันให้อยากทำ ลองจะลองนั่นว่าลองหาเงินกับวิ่งขายของ รับของค่อยตอนแรกเรายังไม่ต้องมากไม่
ทำเหมือนรถกับเขาแล้วปิกอัพ <laughs> นะ
ลูกเขาคนก็ขายหลาย ต้องหา ต้องหาทำที่เขา แบบไหน
ฮะ
จะทำแบบไหนดีว่าขาขายที่มันที่มีชนกันมา จะขายของที่ต้องศึกษา
ขายขายนากินเดี๋ยวไม่ต้องชนกันหลาย
คนอื่นไม่มีเงินทันเลย
ขายประกาศขายเกี่ยว ร้านสิงไม่น่าพลาดนะทำนี่นะแต่ก่อนน่ะ
นะ
ขายปุ๊บ
อาเศรษฐกิจดีนะเมื่อก่อน แต่เจอโควิดมาเนี่ยก่อน แต่มาแล้ว
นะ
แต่โควิดมาพากันแย่หมดเลย พอมึงได้ไถพอเฒ่ามึงได้ไถสวนยัง แต่เฒ่ามึง
ยังหมอ
จะรอคิวรถตัวปะ
บอกว่าพอกูเสียวันที่ไถเลยนั่นน่ะปลูกมันนี่เขาก็เขาเช่าเราว่าปีหนึ่ง
อืม
เขาเช่า พี่น้องกันนั่นแหละพอเท่าท่านของเจ้าของแล้วตอนนี้ ก็ดูคุณชายเอ็กปีนานี่มันจะกลับมาทำอ่ะ
ถ้ามันไม่ได้ถ้ามันเข้าคนอื่นไม่ได้มันก็คงจะมาทำอะไร
มาทำเอ็มว่ามันมาทำก็ดีกว่านะเอ็มจะได้ดูแลหน่อยๆดูแลดีๆไปเลยเขาจะโหง เอาลงลงเงินที่เดียวเลยไม่ได้นะนั่น
ทำหน่อยก็ได้หลาย
ค่าเช่าค่าเช่ามันน่ะห้าพันไอ้เอ็มมาซื้อของใส่สวนเจ้าของมันดีกันนี่ห้าพัน
ทำน้อยทำน้อยรู้เรียได้ก็ได้หลายปกปกปกมากนะ
ห้าพันจะซื้อปูนขาวไม่ได้อะไรนะนะห้าพันซื้อปูนขาวมาเลยห้าพันเลยไม่ดีกว่าไง ใช่ไหมล่ะโดยที่เจ้าของก็อยู่ของเจ้าของเหมือนกันไหมล่ะ
คือปุ๋ยมาใส่เออปุ๋ยมาใส่ก็ได้
เออ ซื้อปูนซื้อของพัดสภาพปูนซื้ออะไรมาใส่ไหมเรา ทำหน่อยทำได้
ทำน้อยก็ได้ปุ๋ย ดูแลได้ไงดูแล
ขายแก่มาถือตัวปั๊บสภาพดินมาถึงไอ้ถึงไหมล่ะปีหนึ่ง ที่ละปีได้ไหม ปีละห้าพันห้าพันนั่นน่ะน้ำ ปีนี้ได้เงินเป็นแสนเนี่ยแจ็คหายไปไหน ได้แต่แสนจริงๆนะแต่ไม่มีเหลือเลย
นะ กินทุกวัน กินไปในกินไปเรื่อยๆ
ทำคนเดียว
ทำไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆมันเหลือโอ้
ขนาดขนาดนี้ไม่มีของเจ้าของ
เนื้อมันไม่ได้ทุกวันมันไม่ได้ทุกวันมันก็เหลือ
จะไปเอากันไหนถึงวัน
เพราะขนาดเด็กเพราะมัน
งานแย่งกันทำมันอัศจรรย์นะนำ
เพราะมันไม่ได้ทุกวันแต่ย้อนมันเงินพอพอเหลือพอหมดงานทำก็กินหมด
งานแย่งกันทำเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยคนหลายงานไม่ค่อยมีกัน
เออ
ต้องเป็นขากันจริงๆอ่ะถึงจะได้ไปไหมเรา
นั่นแล้วแต่ขากัน
เออ ทำไมนี่น่ะ
ตอนนั้นนะเขายังเลียขากัน
ไก่บอกจะห่วยอยู่ เนี่ยยิงไก่อยู่ไก่ มันดีที่เกตเอาไอ้เปามาขนหัวได้เลยไม่ขึ้นได้เลยบอกว่าต้องไปวัด
เอา
โอ้
ที่วัดน่ะก็ไปของข้าเลยวันเองพระสวยชาม
บอกหลวงพ่ออยู่โกนหัวให้
เออแล้ววันงานผลผมได้หน่อยได้ไปบอกหลวงพ่อ
โกนผมเล็กน้อยให้เจ้าคนเรื่องเงินพ่อ
เออผมผมไปหน่อยได้
จะเตือนเลยทีเดียวเนาะ
อืม
ทำบุญกับทำ
วันนี้มันอาสวยชามนี้ก็ไปไปมุ่นบอกเหรอเนาะ
แล้วตัวชามก็วัดนี่
บอก พระสวยชามก็วัด
นั่นน่ะ
เออเอาตรงไหนเราเอาตรงวัด
ผลผมไป
ไปโยน
เยี่ยมหัวไอ้เป้าจะเป็นไข่เป็นไข่กับผ้าไม่ได้
ตัวเป็นใครผมแป๊บเดียว
ให้หลวงพ่อนั่นให้สวดหลวงพ่อสวดให้ครูเดียว ก็เอาเรื่องนี่ว่าเรื่องสงกรานต์นี่หรอวะ จะเอาเรื่องไหนหรอ
เขาก็ ไม่ได้เข้าเขาอยู่เนี่ยเป็นเป็นวันดีกันนั่นแหละ
วันนี้สะดวกกันเด็ก
วันที่จัดงานมันที่ที่ได้จัดงานเลย หลวงพ่อยังบอกอยู่วันที่เล็กก็ มีงานอะไรเนี่ย เขาก็ต้องดูเลิกแล้วคนเด็กก็จัดงานอ่ะ
หลวงพ่อรูปนั่นน่ะได้พิเศษไปเลยมัน รูปนึง
นะ ไอ้กับมันหลวงพ่อ บอกว่า มันไปงานพอน่ะก็ งานเอง มันบอกว่าไงเนี่ยหน่อยได้ ท่านท่านที่เห็นเคสแล้วท่านก็โอนผมไปให้เลย
ใบบัวเหรอ
เดี๋ยวก็หากันไปนะ
เขาเอาอะไรด่า
แล้วให้นะมันหาให้กันครับ
ใบบัวถูกเทียน
เขาเอาอะไรได้
ไม่รู้
เอามึงไม่ถามเองนี่อืม มันเคยผมผมไปได้ก่อนกันไหนหรอ
เยี่ยมกว่าไม่เคยดู
นั่นแหละถามเองดูว่ามันใช่อะไรล่ะ
หาใบบัวน่ะเหรอวะนั่นน่ะ ที่มีอะไรก็ถ้าใบบัวมีอะไรก็ดังค่อยหา
ใบใบหลวงใบหลวงหลวงไม่มีเอาใบบัวธรรมดา
อยากอะไรล่ะ จะถืออะไรนักหนาว
แล้วให้นะมึงรู้ได้ว่ารู้ขอให้ว่าใบบัวหลวงมีไหมตรงนี้มันก็มีเอา
นัก ลองก็พังงานก็มาหมดเลย
มา
รถเร็วเนี่ย
ฮะ
ทำแค่นี้
เออ บอกเขาคนงานจะเลยจะบอกว่า
ไอ้รถไอ้พวงก็อีกที
เออต้องชี้กันแล้วก็บอกก็หาคน ว่าเขาจะหาคนแม่นี่ไม่รู้
ใช่ไหม
เออเอวแล้วเรา เอวถ้าเราจะมาก็
ไม่รู้บอก
แต่ก็จะไปจะทางน้องกินแบบสามสิบโลมันแม่นน้อยไม่กินหมดนี่ คนแข่งคน ยี่สิบโล โอ้เออยี่สิบโล
คนหายหมดเลย
ไม่ใช่แล้วเหลือมันจะเหลือทิ้งเหลือทีนะนะมันจัดงานเอามาสามสิบโลขึ้นไปหน่อยหางสามสิบบาท
เขาเรียกว่าหลวงนะ
เออเยอะตั้งหลายที่กินอ่ะ ผมกินเหลือ
หลวงกินเหลือเพื่อเนาะ
เออน้องกินเหลือสี่สิบโลว่ะ ขนาดขนาดคนหลายทำนั่นล่ะ แต่ว่าคนก็ไม่กินหมดหรอกคนแต่ว่าคนก็หลายอยู่คนก็ห้าสิบหกสิบไปเนาะ อันนี้ก็ถึงเนี้ย แค่บอกแค่บอกข้างนอกแค่หาคน บ้านนึงนานก็ไม่เกินสองคนหรอก ไม่หรอก ไม่บอกไม่รู้เลยก็ บอกเจี๊ยบ บอกผู้ใหญ่
มาหน่อย
แล้วก็บอก แต่ถ้า แล้วก็ญาติเขา เขาสุดไม่ได้เขาบอก เขาแค่แล้วเขาไม่อยากบอกเขาไม่เคยบอกเองเลยเองไม่อยากบอกเขา เขาไม่เหนื่อย เรื่องเองเองนะ ไม่ไม่บอกเองที่ บอกเรียกได้กันเลย เนี่ยก็ยังไม่นับญาตินับพี่นับน้องยาย ญาติตุ้มญาติต้ม
บอกเขาด้วย บอกยาก
บอกไปนานน่ะก็ไปเห็นบอกเองตอนที่แต่งงานนี่จ๋าตอนรดน้ำบ้านเขาเห็นบอกสักทีมัน
ไม่เคยบอกคือกันนั่นแหละยิ่งว่ามันเคยโดน
ทั้งหลายนั่นจะบอกบอกไม่บอกก็เชียดไว้พี่น้องไม่บอกแต่เวลามดของเวลาน่ะก็ไม่เคยสนใจเห็นบอกอีก
ต้องบอก
แต่นั่นนี่ก็หาคอยก็เชียด
ปล่อยไปเถอะ แมวก็ยังมาปล่อยไอ้ที่น้องเลยนะ
คนชอบเน็บแนมคนอื่นนะ ชอบบาดคนอื่นแต่ว่า
เห็นนี่ตำลึงอยู่ข้างเขาเขารั่วบ้านในพวกนั่นนะแวะเก็บแม่งทุกวัน มันหลวนต้นเลย
เน็บแนมคนอื่นหรือว่าแต่คนอื่น
เอาซะจากมึง
ว่า ของ เดินเสียอย่างเสียเขา
ผมไฟน่ะบางคนเขาก็ไม่ได้เชื่อดอก คนผมไฟบางคนเขาไม่ได้เชื่อดอก
เนี่ยคนแบบคนเลย
คนสมัยใหม่นี่ไม่เชื่อเลยคนผมไฟนี่ นะแต่เขาร้านตัดผมเช่ย เนี่ยนอนเนอะ
วัน
นี่ใครเชื่อแล้วคือว่าเนี่ย
วันมันสนใจอะไร
เขาก็บอกเจ้าของว่าได้เลย
สะดวก มันรักกับคุณรู้ตามท่านตามไอ้นั่นแหละยังที่ดี
ตามโบราณ
ตามโบราณน่ะแต่คนตะวันก็ย้อนเงินเลย มีใครสนใจสนแต่ว่าคนอย่างเดียว คนไอ้นับกันเลยดู ทางบ้านของเขาก็จะรู้ว่ารู้ว่าเนี่ยรู้ว่า
นาตั้งชื่อลูกนี่มันมีเห็นมีผ่านไหนตั้งให้เลยเจอหัวลายอยู่เลย
แต่ทุกวันเนี่ยดูแต่เรา มีมี ตำราอยู่ในถ้ำเนี่ยเนาะ
แนวเนี่ยหมอบอกตั้งชื่อลูกยังตั้งซะว่าที่ได้ ที่ได้มาหันนั่นเจงเกิดลูกว่ะ เอาเอาชื่อไหนเราพาออกมาได้หาได้ถาม
วันนี้เอาหาเขาหา ใน เฟซอะไร
ยุ่ยยุ่ยมาพอดียุ่ยเกิดยุ่ยถามเกิดตอนไหนวันไร ดูในเฟซ
วันเขาดูตำราใน ใน ว่าไหนดีดูเหมือนกัน
เจอเจอโหราเทคโนใช่ละ โหราเทคโนเนอะใครก็โห ยังตรงมีผ่าตั้งครบซะด้วยเป้าไม่ป่วยซะด้วย
ดูตามนั่นก็มีตำราแล้ว
แสดงว่าตั้งแสดงว่าตั้งชื่อซบทางงานเล็กน้อยป่วย
แล้วดูตามตำราแล้วเนาะ เกิดที่นี่ ที่ต้องใช้ตั้งชื่อเอาเอาไอ้อักษรอะไร
เขาก็มี เขาก็มีชื่อ เขามีชื่อให้เลือกเลยตึ๊ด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 
เออเขา เห็นที่พูดว่า เอาอักษรอะไรเกิดจากอะไร
เขาก็มีเขาก็มีตัวสอนต้องห้ามได้นะ
เออเขาดู ไม่ใช่ว่าตั้งมั่วนะเราดูในนั่นแล้วเนาะใน โหนสารศาสตร์นั่นแล้วเนาะ ในพระองค์กลาง เขาบอกว่าเป็นกลางอยู่ด้วยกัน
ตอนนี้ตอนนี้เป่าแต่เชือกคายกาได้แล้วเหรอ
เออ แต่ใหญ่ไว้กันเลย
ที่ผมบอกนะ ผมบอกอุ้มแต่ละทีนี่อยากแป๊บเดียวอยากวางเลย ไม่ไหว พอฟังเราเสียงเรา
ที่ยัง จะสั่งรถที่ยัง
ยัง วันที่สิบนี่ก็จะไปชั่งเลย ที่สิบเดือนนาน หมอก็น่าฉีดวัคซีนเรา หมอจะมันจะเป็นไข้อันนั้นไง
อะไรของมันเนาะ
อืม
คนละ นัดวันที่สิบ เองครับวันที่เอ็ด
เอ๊ะ
ยัง
ข่าวมาก็หายแล้วว่าแบบนี้
เออ
หลวงพ่อที่โกนหายก็โกนอยู่เว้ย
เอาเองเป็นมนต์ใหญ่เลยวัดเอา
ยังว่าจะได้ทำบุญตั้งหนีไปเลย
เออเองก็บอกว่าเราอ่าทำบุญรดน้ำคนเฒ่าเสร็จแล้วเรามน
ยังไม่ ยังไม่ได้ได้ซองได้ไป
เออ
ทำบุญไปได้สักนิดสักหน่อยก็เอา
มนหลวงพ่อมนหลวงพ่อโกนผมให้เล็กน้อยได้ เขาก็ทำให้เขาก็พอเขาทำจริงๆเจ็บอะไรเจ็บแล้วก็โกนผม
ยังก็ทำหลวงพ่อแล้วต้องเตรียมอะไรถึงหลวงพ่อจบ
เออแต่ทำหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกไม่ได้ดูเลิกเลยโยมต้องดูเลิก เขาไม่เคยดูเลิกนี้ก็พาไปหมดเลยเนี่ย ไอ้เป้ามาตีเดือนพอดี สี่เดือนจะหาอยู่พบเลยเหรอ แต่ผมก็กระหม่อมไม่มีผมตอนนี้ แนวโอมันออก สามสิบเจ็ดสัปดาห์
เรื่องละเอียดเลย
ใครเป้านะ สี่เดือนจุดห้าอยู่หกหนึ่ง
อ่า
สี่เดือนกลัวกว่าจะได้กูน สี่เดือนห้าถึงหกวันแต่เกือบห้าเดือนที่เกือบ เห็นไหมล่ะแต่ก็มอมบางใจนายเนี่ย ไม่ไม่รับไม่นอนนะเมื่อคืนเมื่อวานตอนเย็นตอนบ่าย
อ่า
เออแล้วก็ไม่นอนคุยอย่างเดียว
เล่นกำลังอยากเล่นเหรอ
หลังอยากจับอยากดึง ของเรียน หกเดือนก็เอามันนั่งรถเข็นได้เรียนได้ละเดือน
ฮะ
นั่งรถเข็นเรียนได้ละหกเดือน เพราะว่าเหมาะกับเด็กหกเดือนขึ้นไป
อืม
เขาเขียนไว้จะไม่แหกนั่งคนหกเดือน
เราเรียนมาก่อนหนัก
นี่ก็อุ้มไว้ก่อนเถอะ หรือว่าแป๊บวันที่ไอ้เป้าที่ครบปีเลยห้าหกเดือนที่นานไหน
เออไม่น่าเลยยี่ห้าเดือนแบบนี้
หรือแป๊บเดียวยี่ห้าเดือนเลย
แป๊บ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 กว่าเดือนนึง
แต่ว่ามันได้วิ่งไปหาหมอจักทีนี่เปล่า
แต่นั่นแหละมันแข็งแรง มันขังคูณทอง
ก็วิ่งไปหาตอนมหาราชหนักเสือ
ไม่ได้ว่ามันทำคูณไงตรงแข็งบาง
นู่นปีนานู่นวันที่เท่าไหร่ ขวบกลัวกำลังซนเลยแล้วนะ หนักขวบกี่เดือนกำลังซนเลยแหละนำ นะครับไปมหาราชกำลังซน มีคนดูดอก